สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับช่อง Yut Channel นะครับ วันนี้ผมจะมา test internet TOT นะครับ ที่ตำบลโคกสว่างอำเภอสำโรง จังหวัดอุบลนะครับ ว่าเน็ต TOT จะแรงเท่าไหร่นะครับ ซิมเน็ต TOT นะครับ เข้าเว็บไซต์เลยนะครับ fast dot com นะครับ ดูกันนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ห้าจุดสี่ เมกะบิต ของผมมันเป็น สามจี นะครับ เพราะว่าคลื่น สี่จี ไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าอยู่ห่างไกลเสานะครับ ของ SIM TOT นะครับ ซิมเขาจะใช้เสาของ เอ เอส กับ ดี แท็ก นะครับ คลื่น เอ เอ เอส คลื่น สองพันหนึ่ง เมกะเฮิรตซ์นะครับ ดี แท็ก คลื่น สองพันสาม เมกะเฮิรตซ์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ วันนี้ วันนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ